ม.6 ครับข้อสอบเรื่องแรงแม่เหล็กนะครับต้องหาทิศออกบ่อยครับผมอย่าปล่อยผ่านเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันอิเล็กตรอนนะครับตกลงสู่เส้นศูนย์สูตรของโลกอย่างตั้งฉากครับโอ้ดูจากภาพแล้วเนี่ยเขาก็ถามว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะเบนไปทางทิศไหนจะเหนือใต้ออกหรือตกเพื่อให้เราสามารถระบุทิศทางได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็เลยสร้างแกนที่มันเป็น3มิติเหมือนกัน x y z ให้ดูง่ายๆแบบนี้นะครับโดยจับที่ขั้วโลกเหนือครับผมขั้วโลกเหนือชี้แบบนี้นะเราก็ให้ตรงนี้เป็นขั้วเหนือเลยนะครับลงมาก็จะเป็นด้านขวานะฮะตะวันออกนะฮะด้านซ้ายตะวันตกครับตรงนี้เป็นทิศใต้นะฮะอิเล็กตรอนนะครับวิ่งเข้าสู่เส้นศูนย์สูตรแบบนี้ครับเราก็วิ่งพุ่งเข้าไปแบบนี้เลยนะครับนี่คือพิกัด x y z ที่เราใช้กันในวิชาคณิตศาสตร์เป็นปกติอยู่แล้วนะครับสิ่งที่โจทย์ข้อนี้ถามนะครับถามว่าเมื่ออิเล็กตรอนวิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะเกิดการเคลื่อนที่เบนไปทางใดถามว่าทำไมอิเล็กตรอนถึงเบนไปนะครับอย่าลืมว่าเมื่อครบเงื่อนไข 3 ข้อต่อไปนี้นะครับ1คือมีประจุ 2 คือวิ่งนะวิ่งก็มีความเร็วใช่ไหมฮะ3คือเข้าไปยังบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กครับเมื่อมีประจุวิ่งเข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กนะครับมันจะเกิดแรงกระทำครับผมเป็นไปตามสมการ F เท่ากับ Q V cross B หรือที่น้องๆมักจะท่องกันสั้นๆว่า F เท่ากับ QVB นะครับแรงตรงนี้ก็คือเป็นแรงแม่เหล็กครับโจทย์ข้อนี้เขาไม่ได้ให้เรามาคำนวณอะไรยุ่งยากเลยนะเขาแค่ถามว่าเฮ้ยอิเล็กตรอนมันจะเบนไปทางไหนการที่มันจะเบนไปเนี่ยก็เพราะว่ามันมีแรงกระทำเป็นทิศนั้นทิศนี้นั่นนี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องหาครับว่าเราจะเอาแรงกระทำเนี่ยหาออกมาแล้วมันเป็นทิศไหน โดยปกตินะครับเจ้า F เท่ากับ QVB เนี่ยเรามักจะต้องมาตั้ง เวกเตอร์3มิติการใช้กฎมือขวาถูกไหมมาทำเป็นด้านเดียวกันนะครับน้องๆเจ้ากฎมือขวานี้นะครับตากล้องซูมเลยมันจะมีนิ้วที่1นะฮะเป็นเวกเตอร์ตัวแรกคือเวกเตอร์ v ครับมันวิ่งไปยังไงเราเอานิ้วชี้ของเราวิ่งตามเลยนะครับเวกเตอร์ตัวที่2คือเวกเตอร์ b ครับสนามแม่เหล็กครับผมมันจะต้องชี้ไปตามนิ้วกลางนะครับและเมื่อเรา cross กันเสร็จเรียบร้อยครับผลลัพธ์ก็คือตัว F นะครับมันจะออกมาที่นิ้วอะไรนิ้วโป้งนะฮะและนี่ก็คือกฎมือขวายกตัวอย่างการนำไปใช้กันนะครับสมมุติว่าเรามีประจุบวกนะครับกำลังวิ่งไปทางซ้ายเงื่อนไขครบเลยนะประจุนะครับกำลังวิ่งนะครับมีความเร็วนะครับในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กนะครับก็จะต้องเกิดแรงกระทำทีนี้มาดูสัญลักษณ์ของสนามแม่เหล็กกันนิดนึงนะครับถ้าเป็นจุดนั้นแปลว่าสนามแม่เหล็กกำลังพุ่งออกนะครับจุดแปลว่าพุ่งออกส่วนถ้าเป็นกากบาทหรือเป็นตัวดอกนั้นจะแปลว่าพุ่งเข้าถูกไหมจุดพุ่งออกดอกพุ่งเข้านะครับแต่ในข้อนี้กำลังสมมุติออกมาเป็นจุดก็เลยเป็น B ที่พุ่งออกนะครับเมื่อครบแล้วเนี่ยเขาก็ถามว่าเอ๊ะเจ้าแรงกระทำเนี่ยมันจะมีทิศไปทางไหนนะครับตอนนี้นะครับเราเห็นว่าเป็นประจุบวกใช่ไหมเราเตรียมใช้กฎมือขวาหยิบมือขวาขึ้นมาเลยเริ่มแรกนะครับเราก็พุ่งนิ้วชี้นะครับไปตามทิศที่ประจุวิ่งไปครับก็คือเจ้าเวกเตอร์ v นั่นเองนะครับทำมือแบบรูปนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับการที่มี b พุ่งออกครับดังนั้นนิ้วกลางของเรานะครับจะต้องพุ่งออกมาแบบนี้นะครับนี่คือเวกเตอร์ b ของเราครับพอเอามาเขียนเป็นไดอะแกรมให้มันเป็น3มิติที่เข้าใจง่ายนะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบรูปขวามือครับก็คือตอนนี้นะครับประจุกำลังวิ่งไปทางด้านซ้ายมือนะครับโดยที่มีสนาม B นะครับพุ่งออกมาแบบนี้นะครับดังนั้นถ้าน้องๆทำมือถูกนะครับน้องๆจะเห็นเลยว่านิ้วโป้งมันต้องชี้ขึ้นครับทำมือให้ได้ตามรูปนี้เลยนะครับนิ้วโป้งเราจะชี้ขึ้นนั่นก็คือแรง F มีทิศพุ่งขึ้นนั่นเอง นะเราก็จะได้แล้วว่าถ้านี่คือประจุบวกนะครับแรงกระทำจะเกิดขึ้นในทิศที่ชี้ขึ้นครับเมื่อมีแรงกระทำนะครับเจ้าประจุนี้ก็จะวิ่งไปตามทิศที่มีแรงกระทำเกิดขึ้นนั่นเองนี่กลับมาที่โจทย์ข้อนี้นะครับจุดผิดจุดตายนะครับมันจะเกิดขึ้นตรงนี้ครับการที่เราใช้กฎมือขวานะครับมันใช้กับประจุบวกเท่านั้นนะครับมือขวานะครับใช้กับประจุบวกเท่านั้นนะครับเมื่อเราเอามันไปใช้กับประจุลบนะครับผลที่ได้จะออกมาตรงข้ามดังนั้นทำยังไงดีครับที่เราจะหาผลความตรงข้ามตรงนี้ออกมาได้นะครับก็เลยไปใช้มือที่มันตรงข้ามกับมือขวานั่นก็คือมืออะไรถูกต้องมือซ้ายนั่นเองนะครับก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเตือนตัวเองเลยครับว่าถ้าทำโจทย์ในเรื่องของการหาทิศของสนามแม่เหล็กนี้นะครับเราจะใช้มือขวากับประจุบวกเมื่อเจอประจุลบเราจะต้องไปใช้มืออะไรใช้มือซ้ายนะครับตอนนี้อิเล็กตรอนเป็นประจุอะไรจ๊ะเป็นประจุลบนะครับใครใช้มือขวาคำนวณมาแล้วนะครับได้คำตอบบอกเลยว่าผิดจ้าน้องจะต้องมาใช้มือซ้ายนะครับอ้าวเดี๋ยวเราเอามือซ้ายขึ้นมาเลยครับทำตามไดอะแกรมนี้มาหาทิศแรงกันเถอะทีนี้นะเรามาใช้มือซ้ายทำข้อนี้กันครับเริ่มจากมือซ้ายขึ้นมานะครับเราก็พุ่งนิ้วแรกคือนิ้วชี้นะครับไปตามเวกเตอร์ v ครับพุ่งเข้าไปในแกนนะฮะนิ้วที่2ครับคือนิ้วกลางนะครับนิ้วกลางของเรานะครับจะต้องพุ่งตามเวกเตอร์ b ตัวนี้นะครับพุ่งเลยครับมันกำลังขึ้นทางเหนือครับนี่เวกเตอร์ b ของเราขึ้นทางเหนือเช่นว่านิ้วโป้งของเรานั้นก็คือแรงนะครับไปทางทิศอะไรเนี่ยทิศ west นะครับทิศตะวันตกนั่นเองดังนั้นจึงตอบเลยครับว่าอิเล็กตรอนนั้นจะพุ่งไปทางทิศตะวันตกอย่าลืมนะครับว่าสำหรับ F เท่ากับ qvB นั้นประจุบวกเราจะใช้มือขวาส่วนประจุลบนั้นเราจะใช้มือซ้ายถ้าเห็นว่าข้อสอบนี้ออกบ่อยนะครับอย่าปล่อยผ่านกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากสวัสดีครับ